ฮะคุณเพชรคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นั่นเองค่ะในมุมมองคุณเพชรจะมีอะไรที่น่าสนใจในตอนนี้นะฮะในช่วงที่ตลาดพักฐานตรงนี้กันนะคะนักลงทุนค่ะใครมีคำถามถึงคุณเพชรก็ฝากคำถามได้เลยนะคะเดี๋ยวเรารอคุณเพชรกันนะฮะโอเคค่ะส่วนหุ้นก็เดี๋ยวเราก็ทยอยไปเรื่อยๆใครมี เอส ซี บี บ้างนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับอืม
อ่าจังหวะย่อตรงนี้คุณเพชรมีอะไรให้นักลงทุนได้ติดตามกันคะเชิญค่ะ
ครับก็ขานี้นะครับตลาดติดในโซนพันสามเนาะหลังจากที่เล่นประเด็นทั้งต่างประเทศลดดอกในประเทศก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็แรลลี่ขึ้นไปขาหนึ่งนะครับขานี้ก็เอ่อปรับลงมาเนี่ยอืมอย่างแรกเลยก็คือต้องดูเทรนด์ของ
อืม
เอ่อแนวรับสำคัญนะครับขานี้ผมว่าจะแถวประมาณสักหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งในการ
ค่ะ
เป็นกรอบในการตั้งรับนะครับก็ยังคิดว่าตลาดหุ้นยังไม่ได้แย่มากนะครับก็เพียงแต่ว่ากลับรับชมบวกขึ้นไปแล้วก็ดึงขึ้นติดแนวต้านนะครับก็ย่อเล่นรอบนะครับ
อืม
ก็รอจังหวะของการย่อหาหน้าหุ้นที่ครึ่งหลังเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ของการเอ่อเติบโตดีนะครับหรือว่าหน้าหุ้นเก็งกำไรที่ผ่านจุดได้แย่นะครับเริ่มมีโอกาสความคาดหวังเข้ามาเนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็เป็นจังหวะของการย่อซื้อนะครับก็เป็นภาพของการย่อค่อยๆแบบมาตั้งหลักมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าดูปัจจัยเนี่ยต่างประเทศตอนนี้ผมว่าวนเวียนกับเรื่องของเดิมๆอะเรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ โอเค ใช่ใช่
เอ่อคงไม่ได้มากกว่านี้นะครับแต่ด้วยด้วยภาพรวมอ่ะผมว่าในช่วงที่เหลือของปีก็ยังมีรูมในการ cut rate ในเนี้ยจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการบุอ่ากระตุ้นอ่ารักษาโมเมนตัมของตัวต่างประเทศนะครับส่วนในประเทศเดี๋ยวรอติดตามในสัปดาห์หน้าเนาะผมว่าวันนี้ก็เอ่อถ้าเกิดวันนี้ถวายสัตย์เรียบร้อยเนี่ยสัปดาห์หน้าได้มีจังหวะของการเปิดประชุมสภาแถลงนโยบายต่างๆเลยแล้วก็อภิปรายดังนั้นเนี่ยช่วงต้นสัปดาห์ผมว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อืม อืม
final นะครับว่าวันไหนเพียงแต่ว่าคิดว่าช่วงต้นต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการเล่นโมเมนตัมของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกขาหนึ่งนะครับก็ยังคาดหวังเรื่องของตัวโมเมนตัมของตัวช่วงที่เหลือของปีเนี่ยสัญญาณของเศรษฐกิจบ้านเราก็คงฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปกลับขึ้นมามีความคาดหวังมากขึ้นนะครับจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งทำให้
อืม
sentiment การลงทุนเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับส่วนอีกขาหนึ่งสุดท้ายเลยคือที่ต้องดูผมว่าค่าเงินครับค่าเงินเป็นอะไรที่มันวิ่งกับ fund flow อะนะครับถ้าเกิดเราดูเทรนด์ของตัวค่าเงินอ่ามีนัยยะมากขึ้นเนี่ยสัญญาณแบบนี้ก็จะทำให้ตลาดหุ้นมันดูเหมือนมีเสถียรภาพก็คือเอาง่ายๆคือ
ค่ะ อืม แข็ง อืม
ภาพของบาทอะอย่าให้อ่อนแรงนะครับจังหวะของช่วงที่ผ่านมาคืออย่าง ตลาดคาดหวังการลดดอกของตัวเฟดเนี่ยตามหลักการก็คือดอลลาร์จะอ่อน
ค่ะ
พอวันที่ประกาศปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดจังหวะที่เรียกว่า buy on fact ก็คือ
ค่ะ
ดอลลาร์มีจังหวะของการกระแทกแล้วก็แข็งค่ากลับนะครับเหมือนกับ
โอเค
ลงมาก่อนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะของการกลับไปของแข็งของดอลลาร์เนี่ยเชื่อว่ามันเป็นแข็งแค่แบบ buy on fact สั้นๆนะแต่ภาพมุมมองใหญ่จริงๆอ่ะดอลลาร์มันไม่ได้เป็นเทรนด์แข็งขนาดนั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะของการโค้งกลับมาอ่อนซึ่งบ้านเราคล้ายๆกันคือ บาทเนี่ยประพฤติตัวตรงข้ามกับดอลลาร์นะครับพอมันแข็งปุ๊บบ้านเราอ่อนขึ้นมานิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเทรนด์จริงๆอ่ะบ้านเราไม่ได้แบบ ค่าเงินบาทจะต้องอ่อนกลับไปแรงๆอ่ะนะครับเดี๋ยวมีจังหวะของการ reverse เนี้ยง่ายสุดคือกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดค่าเงินบาทเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นเริ่มมีจังหวะของการโค้งกลับแข็งกลับขึ้นมาเนี่ยโมเมนตัมแบบนี้จะทำให้ตลาดหุ้นไทยอ่ะมันเริ่มยืนอยู่แล้วก็มีแรงลุ้นในการกระตุกขึ้นต่อนะครับประมาณนี้ก็ให้ดูโมเมนตัมบาทให้นิ่งกว่านี้ก่อนแล้วก็ให้มีจังหวะของการสัญญาณ reverse ค่าค่าเงินบาทให้แข็งค่าขึ้นอีกนิดหนึ่งโมเมนตัมตลาดจะดีขึ้นครับอืมแค่นี้ครับ
อืม ก็มีหลากหลายแบบแต่ลักษณะเป็นย่อซื้อเท่าที่ฟังคุณเพชรอธิบายเนาะ
ใช่
อืมค่ะค่ะได้ค่ะโอเคแล้วคุณเพชรมียอดซื้อตัวไหนแบบไหนอย่างไรคะเชิญค่ะ
โอเคคือ sector ผมว่ายังเหมือนเดิมนะคือยังยังชอบฝั่งของตัว Finance กับค้าปลีกนะครับถ้าเกิดเป็นเป็นภาพของการย่อตั้งรับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันน่ะมาตรการของตัวภาครัฐสี่ สี่ปีเหลือสี่เดือนน่ะนะครับสี่เดือนก็คงแบบต้องปู
ปี
ต้องบูตเต็มที่นะ
ตกใจหมดเลย <laughs> สี่ปีอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้
คือ
ใช่ค่ะ
คือคือภาพรวมของตัวรัฐบาลถ้าเกิดตาม เอ็ม โอ เอ เนาะที่ที่ทำกันไว้คือสัญญาณของการที่บริหารประเทศอาจจะสั้นๆแต่เนี้ยด้วยเวลาที่สั้นน่ะ
อืม สี่เดือน
อาจจะยิ่งทำให้มาตรการมันยิ่งเข้มข้นเร็ว
อ๋อรีบออกให้เร็ว
ต้องแบบ อืมต้องรีบออกให้เร็วเพื่อดึงคะแนนเสียงอะไรก็ตามที่ดึงกลับมาเนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็คงเห็นจังหวะของมาตรการที่มันใส่เข้ามาในเชิงต้องยอมรับว่าในเชิงประชานิยมอะนะครับมากขึ้นระยะสั้นใส่เข้ามาแบบนี้ก็ผมว่าการบูสต์เศรษฐกิจในประเทศถ้าที่มันเกี่ยวกับรากหญ้าน่าจะพอใช้ได้นะครับค้าปลีกก็เออโซนนี้ผมว่าก็ยังเหมือนเดิมนะผมว่า
อืม
CPALL คืออยู่ในเลเวลที่ไม่แพงครับอืมก็อยู่ในโซนของการที่ถ้าเกิดสี่สิบบาทกลางๆอ่ะตั้งรับได้ครับ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่แย่อะไรผมว่าสี่สิบห้าบวกลบอ่ะสำหรับตัว CPALL พื้นฐานดีนะครับแล้วก็ผ่านเดี๋ยวพอพอผ่านช่วงฤดูฝนไปเรียบร้อยเนี่ยสัญญาณการเข้าสู่สู่ช่วงปลายปีอ่ะที่เป็น seasonal ก็จะกลับกลับขึ้นมาเนี่ยก็เชื่อว่าพื้นฐานของตัวกำไรของบริษัทอ่ะดีแล้วก็ valuation ก็ไม่ได้แพงครับโซนนี้ก็สี่ สี่สิบห้าบวกลบผมว่าตั้งรับนะครับอืมสำหรับสี่กลางๆอ่ะนะครับสำหรับตัว
อืม
CPALL ส่วน Finance เนี่ย Finance ชอบตัวสวัสด์นะผมว่าโมเมนตัมของตัวสวัสด์อ่ะคือ
ค่ะ
อ่าด้วยทิศทางที่มันเคยแย่มานานนะครับแล้วเริ่มจังหวะของอย่าง quarter สองกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็โทนในช่วงถัดไปผมว่ากลุ่ม Finance จะได้ปัจจัยบวกจากภาครัฐทั้งเรื่องของตัวการเข้ามาเคลียร์ปัญหาบริหารหนี้ต่างๆคุณภาพสินทรัพย์จะดีขึ้นแล้วก็เชิงของตัวนโยบายด้วยนะครับเทรนด์ของตัวดอกเบี้ยนโยบายของการเงินของบ้านเราอ่ะก็ถอยลงมาบ้างนะครับก็อาจเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้กลุ่ม Finance ยังเป็นบวกในช่วงครึ่งหลังอยู่นะครับก็เชื่อว่ากำไร quarter สามแทบทุกตัวมีลุ้นในการบวกขึ้น คิว คิว year year นะครับส่วนสวัสด์เนี่ยอาจจะลุ้นกลับมาถ้าเกิดยืนยืนยืนเลเวลได้ดีๆเนี่ยอาจจะลุ้นกลับมาอยู่ในดัชนีใหญ่ก็คือเซ็ตห้าสิบกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอืมซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับตัวการ ย่อขานี้แล้วก็ทยอยสะสมในฝั่งตัวสวัสด์ผมว่ายี่อืมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถ้าเกิดลงมาได้เห็นนะผมว่าโอเคนะครับไม่แพงเกินไปสำหรับตัวสวัสด์ ส่วนหน้าหุ้นเก่งเอ่ออาจจะหาหน้าหุ้นแบบ bad bad มาช่วงที่ช่วงที่ผ่านมาแต่เราเริ่มเห็นราคาหุ้นที่ตอบรับเชิงลบอะ
อืม
ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับกลับมาที่กลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยต้องยอมรับว่าเนื้อสัตว์ quarter สองดีมากๆพอเข้าเนื้อหมูนะครับดีมากๆพอเข้ามา quarter สามเนี่ยอ่า Q on Q เนี่ยตอนนี้เนื้อสัตว์อย่างราคาหมูลดลงมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้หน้าหุ้นกลุ่มพวกนี้โดนทิ้งลงมาแบบค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับก็หาหน้าหุ้นที่พอใช้ได้ในเรื่องของตัว valuation แล้วก็มีอีเวนต์เข้ามาเพิ่มเติมผมว่า Betagro นะครับก็
เอ็ม ที จี
valuation ตอนนี้อยู่ประมาณสัก พี อี ห้ากว่าๆนะครับไม่แพงแล้วก็ฝั่งของตัวอีเวนต์ที่ใส่เข้ามาคือซื้อหุ้นคืนแล้วเมื่อวานประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับวงเงินประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นภาพของการที่บริษัทส่งสัญญาณเหมือนกันนะครับว่าโอเคราคาหุ้นที่เขาทนทำโทษเรื่องของเทรนด์ราคาหมูอ่ะมันลงไปค่อนข้างหนักถ้าเกิดดูเลเวลโซนนี้ก็ใกล้ๆจะทำ
อืม
triple bottom ของตัวกราฟของตัว เบทาโกรครับคือจุดล่างสุดของเขาอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดบาทบวกลบเนี่ยแถวๆนี้ก็ สิบเจ็ดสิบแปด บาทก็ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่บนความคาดหวังมากมายแต่ในช่วงถัดไป
อืม
มันจะกลับมาก็ต่อเมื่อสัญญาณของตัวหมูมันเริ่มนิ่งแล้วก็เริ่มฟื้นตอนนี้จะเห็นว่าสมาคมหมูเนี่ยผู้เลี้ยงหมูเนี่ยเริ่มที่จะออกมาพยายาม boost มาตรการต่างๆเพราะเขารู้ว่าราคาตรงโซนเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการทุกอย่างอาจจะเข้าสู่ภาวะที่ไม่คุ้มทุนแล้วนะครับอืมทีนี้ก็จะเริ่มเห็นนโยบายของตัวสมาคมอะออกมาเพื่อพยุงให้เทรนด์ราคาหมูอะมันไม่ตกต่ำเร็วไปกว่านี้นะครับจุดจุดสุดท้ายที่รออยู่ก็ที่ที่อาจจะเป็นปัจจัยลบก็คือเรื่องกินเจเดือนหน้ากินเจก็อาจจะทำให้ราคาหมูมันไม่ได้
ค่ะ อืม งดเนื้อสัตว์เออ
แต่เชื่อว่าแบบพอจบเรื่องกินเจอะสัญญาณของ bottom ของตัวราคาหมูอาจจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะค่อยๆยืนนิ่งอาจจะไม่หยุดลงแล้วอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีเพราะว่าราคาหุ้นลงมาแบบลึกมากๆนะครับในช่วงของนั้นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการเก็งกำไรสั้นๆเลยนะครับสำหรับตัวเบทาโกรนะครับลุ้นกับทั้งราคาหมูที่ลดลุ้นเรื่องการ reverse ช่วงถัดไปแล้วก็เล่นกับฝั่งของตัว Treasury Stock ด้วยซื้อหุ้นคืนนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอเค อ่าถ้างั้นในมีคำถามต่อเนื่องจากคุณเพชรที่อธิบายไปเมื่อสักครู่แนะนำสวัสดิ์นักลงทุนก็ฝากถาม เอ็ม ที ซี ค่ะ เป็นยังไงตัวนี้ค่ะ
อ่าทั้งสามตัวดีทั้งสามตัวครับ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์
ที่ล้อ
ติดล้อผมว่าโมเมนตัมของตัว
เอ่อ
quarter สามอ่ะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นทาง คิว คิว year เอ็ม ที ซี ก็เช่นเดียวกัน เอ็ม ที ซี ก็ยังลุ้นเป็นภาพของการดึงขึ้นต่อเพียงแต่ว่าดูจากโซนนี้ เอ็ม ที ซี อาจจะ valuation สูงกว่าติดล้อแล้วก็สวัสดิ์ครับอืมเลยเนี่ย ด้วยด้วย performance น่ะผมว่าทั้งกลุ่มดีหมดแล้วก็เรื่องของตัวเรื่อง
อืม
cost ต่างๆมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเช่นเดียวกันเพราะเวลามาตรการต่างๆออกมามันมันมันกระทบหมดทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่แค่ความถูกแพงนะครับซึ่งเอ่อ
อืม
เอ็ม ที ซี อาจจะแพงกว่าสองเพื่อนเพื่อนสองตัวไปนิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่หมายเรื่องความถูกแพงก็ เออจริงๆทั้งกลุ่มอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเล่นต่ำกว่าอดีตที่เคยจะเป็นนะครับจริงๆไม่ใช่แค่ finance หรอกผมว่า แทบทุก sector อ่ะมันมันมันเล่นต่ำกว่าอดีตที่เคยจะเป็นอยู่แล้วนะครับในในภาพรวมก็ถ้าดู
ตัว
sector โอเคหมดแต่ถ้าเกิดเจาะเป็นรายตัวก็เลยรู้สึกว่า SAWAD แอบถูกกว่านะครับแล้วก็มีโมเมนตัมที่ลุ้นในช่วงถัดไปที่อาจจะเข้ามาติดดัชนีก็ได้นะครับเซ็ตห้าสิบเงี้ยนะครับเป็นจุดหนึ่งที่อ่าเป็นเป็นโมเมนตัมที่ดีกว่านิดหน่อยแล้วกันนะครับแต่
อืม
เอ็ม ที ซี ไม่แย่ครับผมว่าโซนนี้ก็สะสมได้ครับอีกหนึ่ง
ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็ ที เอฟ จี ใช่ไหมฮะหุ้นอาหารหุ้นสัตว์เหมือนกัน
อ่า โอ้
เหมือนเบทาโกร
จริงๆตัวนี้ผมว่าถ้าเกิดพูดตรงๆนะในเรื่องของตัวเนื้อสัตว์เนี่ย
อืมอืม
ผมว่าตัวนี้อาจเป็นตัวหนึ่งที่แอบดีที่สุด
ทำไมฮะ
นะครับ ทำไมของเอ่อโมเมนตัมที่ดีที่สุดเพราะว่าช่วงหลังจะเห็นว่าฝั่งของตัว ที เอฟ จี เนี่ยมันไม่ได้ลิงก์กับการที่ขาย อ่าฝั่งของตัวเนื้อสัตว์ตรงๆนะครับเขามีจังหวะของการเปิดร้าน
ค่ะ
นะครับ เปิดร้านที่เป็น shop ซึ่งไอ้ร้าน shop เนี่ยมันสามารถทำให้ margin สูงขึ้นแล้วก็การกระจายของตัวการการเพิ่มสาขาของ shop ของเขาเนี่ยมันมีโมเมนตัมของการที่เจาะตลาดได้ดีขึ้นเนี่ยช่วงหลังจะเห็นว่าราคาพูดตรงๆคือเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งคือจังหวะที่ขึ้นเนี่ย ที เอฟ จี เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นแทบจะแรงที่สุดของกลุ่ม
ค่ะ อืม
จังหวะที่ราคาเนื้อเนื้อสัตว์มาเนี่ยเขาได้สองเด้งทั้งเรื่องของตัวธุรกิจปกติแล้วก็ธุรกิจใหม่ที่เป็นเรื่องของการเปิดช็อปนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็กลายว่าถ้าเกิดเอาหุ้นแบบ ไม่ดูไซส์มากอะ ที เอฟ จี เป็นตัว ที เอฟ จี อาจจะไซส์เล็กกว่าเพื่อนๆเขาในกลุ่มเช่น ซี พี เอฟ Betagro จี เอฟ พี ที นะครับ ที เอฟ จี อ่ะเล็กสุดดังนี้แต่มุมตั้มของตัวเทรนด์กำไรหรือว่าภาพรวมของ story ของการลงทุนของเขาเนี่ยมันเริ่มมีอะไรใหม่ๆที่ว้าวขึ้นนะครับ ในนั้นเนี่ยผมว่า G เป็นตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะขานี้ของการปรับลงมานะครับเต็มที่ก็กรอบเดิมครับเส้นที่เขาใช้ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่เคยเป็นภาพของการรับอยู่แล้วก็เร่งตัวขึ้นในรอบที่แล้วที่หกบาทนะครับก็คือเส้นสองร้อยวันตอนนี้มันอยู่ประมาณสักสี่บาทหกสิบ สี่บาทเจ็ดสิบถ้าเกิดเราได้เห็นสี่บาท หย่อนๆนิดนึงอะนะครับต่ำกว่าห้า ห้าบาทลงมาเนี่ยผมว่าคนลงทุนระยะกลางแอบน่าสนใจครับตัวนี้ ที เอฟ จี ครับ
ค่ ค่ะอ๋อก็ ครบหมดแล้วอีกตัวหนึ่ง เค ที ซี ล่ะฮะคุณเพชรไฟแนนซ์นะคะ
ตัวไหนครับอ๋อ เค ทีซี
เค ทีซี อ่าอ่าใช่ใช่
โอเค เค ที ซี จริงๆโมเมนตัมเริ่มผมว่า performance เขากลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีใช้ได้เหมือนกันครับแล้วก็
ไฟแนนซ์ อืม
การ boost เรื่องของอ่าเศรษฐกิจในประเทศก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ได้ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ เค ที ซี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาต้องต้องบอกว่าหน้าหุ้น เค ที ซี อาจจะช้ำไปหน่อยนึง เคยเป็นหุ้นที่แบบทุกคนมองกำไร
อืม
growth มี วี ไอ เข้าไปเล่นเยอะแยะแต่วันดีคืนดีที่เกิดอาการของการ force sell อะถ้าจำกันได้เนี่ย
อืม
ตัวที่ทำให้หุ้นเขาเปลี่ยนเกมเลยคือการที่ผู้ถือหุ้นใหญ่โดน force sell ทีเนี้ยด้วยภาพรวมพอ force เสร็จแล้วเนี่ย หุ้นมันเลยค่อนข้างเป๋พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดกลับมาดูไม่ไม่เล่นในเชิงของตัวภาพของโครงสร้างหุ้นน่ะเล่นในเชิงของตัว performance ของหุ้นจริงๆอ่าพวกผลประกอบการน่ะไม่แย่ครับผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วถ้าเกิดเราเชื่อว่าสัญญาณช่วงปลายปีการกระตุ้นมาตรการต่างๆการกระตุ้นการบริโภคมามากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามีมาตรการอะไรก็ตามที่มันลิงก์กับการจับจ่ายใช้สอยที่ที่ใช้บัตรได้ยกตัวอย่างนะครับเดิมๆเราอาจจะมีพวกแบบ
อืมงบ ขึ้น
เอ่อมาตรการ อ่าที่เป็นช็อปอย่างเงี้ยนะครับที่เกี่ยวกับช็อปคนละครึ่งอาจจะแบบใช้ใช้ผ่านแอปเนาะอืมแต่เกิดอ่าแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีมาตรการอะไรที่แบบลดภาษีแล้วใช้ช้อปปิ้งได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าอะไรอย่างนั้นน่ะก็ถ้าเกิดก็คงต้องรอดูอะครับถ้าเกิดมีมาตรการแบบนั้นก็จะเป็นข่าวการ boost แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นจังหวะของการ boost มาตรการแบบนั้นเนี่ยจะเข้ามาในช่วงอ่าต้นปีอดีตย้อนกลับไปมากๆจะมาช่วงโค้งสุดท้ายของปีแต่เขารู้สึกว่าภาครัฐอะรู้สึกว่ามาตรการพวกเนี้ยมันมาทับซ้อนกับช่วง high season นะครับในเนี้ยช่วงหลังๆจะเห็นว่าปีหลังๆเขาเลย delay ไปอยู่ในช่วงมกรากุมภาเพราะว่าช่วงนั้นกลายเป็นว่าผ่าน ช่วงการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เป็น low ซี low low ลงไปแล้วนะครับก็ใช้มาตรการพวกเนี้ยในการอ่าช้อปปิ้งแล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีแต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่าท้ายสุดรัฐบาลใหม่อย่างคุณอนุทินจะมีมาตรการในแนวพวกเนี้ยเข้ามาหรือไม่เพียงแต่ว่าด้วยภาพรวมนะปัจจุบันผมว่าเอ่อเทรนด์ของตัวธุรกิจยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีราคาหุ้น ก็คงปลดล็อก overhang มาในระดับหนึ่งนะครับโซนนี้ผมว่ายี่สิบกว่ากว่าก็ไม่แพงครับอยู่ในโซนแบบยี่สิบถ้าเกิดได้ยี่สิบกลางอ่ะน่าสนใจในการซื้อแล้วก็แฟร์ส่วนใหญ่จะวางไว้ที่ประมาณสักสามสิบต้นๆถึงถึงสามสิบกลางๆทีเนี้ยแถวๆนี้ผมว่าก็พอมี room สักประมาณ upside สักประมาณห้าบาทจากโซนนี้ครับอือฮึ
อืมค่ะอ่ะ
พอได้ครับพอได้
เค ที พอได้พอได้ <laughs> มีนักทุนฝากถามนั่นเองเพราะเห็นคุณเพชรแนะนำพวกไฟแนนซ์ในช่วงแล้วไอ้ตัวเดิมของคุณเพชร
อืม
เอส จี ซี ใช่ไหมฮะที่จำตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ เอส จี Capital
ค่ะอ่าฮะเอส
ดูดีเลยครับ
จีซี
ก็ราคาหุ้นก็ยังแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักบาทเศษๆบาทบาทแปดบาทเก้าบาทสิบแถวนี้นะครับ
อืมอืมอืม
สัญญาณของตัว Lock Phone นะครับ Lock Phone ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องนะครับตัว เอ็น พี แอล ค่อนข้างต่ำมากๆส่วนในเชิงของสินเชื่อของเขาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องในนี้งบก็หายห่วงครับผมเชื่อว่า quarter ที่แล้วขึ้นมาหลักหนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นทั้ง
ค่ะ อืม
คิว วัน Q Year Year เป็นไตรมาสที่หก ไตรมาสนี้ไตรมาสเนี่ยผมว่าการเดินหน้าสู่ คิว คิว Year Year Growth ไตรมาสที่เจ็ดอ่ะไม่ยากครับในเนี่ย Q นี้ก็คิดว่าเร่งตัวขึ้นเพราะว่าต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการสินค้าพวกเกี่ยวกับตัวมือถืออ่ะเขามักจะมามาออกกันในช่วง
อืม
quarter สามนี่แหละเป็นช่วงเป็นช่วงออกออกตัวสินค้าใหม่ๆเพื่อขาย
เออ
หรือว่าเพื่อช้อปปิ้งกันจริงในช่วงปลายปี
อันเนี้ย ปลายปี
ครับในเนี่ยโซนเนี่ยเป็นช่วงของการหมุน ปล่อยตัวต่างๆออกมาใหม่ iPhone เนี้ยก็ออกมาใหม่เนาะ Samsung อะไรต่างๆก็ออกมาใหม่เนี้ยด้วย key แบบนี้ก็จะเป็นแรงหนุนแต่ของของตัว เอ่อ เอส จี ซี เนี่ยเป็นการปล่อยสินเชื่อ Lock Phone เนี่ยในขาของตัวแบรนด์จีนนะครับซึ่งกิน market share มาสัก
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด นะครับในนี้เดี๋ยวภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็อัปเดตเพิ่มจากฝั่งตัวบริหารในการประชุม meeting ล่าสุดก็คือ เขาปล่อย quarter สามเนี่ยเขาเริ่มปล่อยตัวสินเชื่อ iPhone แล้วที่เป็น Lock Phone ในเนี่ยจุดนี้เป็น story ใหม่ที่จะเป็นตัว on top เพิ่มเติมเนี่ยภาพรวมไม่มีปัญหาครับสำหรับตัวเทรนด์กำไรที่เชื่อว่าเดินหน้าต่อแน่นอนสำหรับตัว เอส จี ซี ก็สะสมได้ครับในเลเวลแถวๆโซนนี้บาทเศษๆได้อยู่ครับ
อ่ะอ่ะได้เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนในรอบสัปดาห์นี้นะฮะนักลงทุนก็ครบเครื่องกันหมดในเรื่องราวของทางด้านการลงทุนนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็คำถามอื่นเดี๋ยวว่ากันเนาะอ่าสำหรับนักลงทุนขอบคุณมากเลยนะคะคุณเพชรขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ตามกันดูกลุ่มไฟแนนซ์ก็น่าจะต้อนรับนะในส่วนของผู้ว่าการคนใหม่หรือเปล่านะในวันที่หนึ่งตุลาคมนั่นเองนะฮะก็ต้องดูว่าเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ส่งผลแต่ว่าราคาหุ้นพวกนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะคะนักลงทุนก็ติดตามกันไปนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของข้อมูลการลงทุนกันต่อเนื่องกับคุณจุ้ยคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะทางด้านบริษัทคลาสสิกออสซิลิสฟิวเจอร์นั่นเองนะคะ